ทุกคนก็คือแบบว่าน้องนิว วันก่อน เอ้ยวันก่อนใช่วัน ใช่วันพฤหัสหลังที่แบบว่า หยีเครียดหลังจากที่ซ้อม run through ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่แบบว่าฮิวใจได้มากๆเลยทุกคนเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเจอไลน์ เจอไลน์ปริศนา แห่งหนึ่งเอ้ยไลน์ปริศนา ซึ่งใช้อักษรย่อเป็นชื่อตัวเองแหละแต่ยีก็แบบ ใครใครทักมาคือแบบพอกดเข้าไปอ่านก็แบบเขารู้จักเราเหรอ แล้วมีไลน์เราได้ยังไง <laughs> สรุปอ่านแบบพูดประมาณว่า ได้แบบว่าเห็นว่าจะใส่ชุดน้องหมอนยืมชุดหนูไหมก็แบบใครเป็นใครเนี่ยรู้ได้ไง แบบอยู่ดีมาบอกให้เราไปยืมชุดใครเนี่ย นึกไปนึกมาตอนแรกจะตอบไปว่า แล้วนี่ใครเหรอ <laughs> แล้วนี่ใครอะเกือบตอบว่าทุกคน ไม่ได้ขิงทุกคน เออทุกคนอะชอบว่าขิงมันไม่ได้มันไม่ได้หมายถึงการขิงไอ้เนี่ย น้องประมาณมันก็เป็นน้องแหละ เนี่ยก็เลยคิดไปคิดมาเฮ้ยหรือว่าเป็นน้องนิวก็เลยถามไปว่าน้องนิวใช่ไหมอะไรอย่างงี้น้องนิวก็ว่าใช่น้องนิวว่าพี่หาชุดได้หรือยังแบบว่ายืมชุดหนูไหม นั่นแหละก็เลยบอกว่า จริงอะหาครบหมดแล้ว ใช่ ก็เลยแบบว่าขอยืมแค่เสื้อก็พอครับเพราะว่า เสื้อฮะเสื้อหยีก็แบบว่าหาแบบว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ก็แบบเป็นเสื้อสีเขียวแต่ว่าถ้ายืมของน้องมามันก็จะเป๊ะกว่าแต่ว่าที่เหลือหยีหาครบหมดแล้วนะเหมือนต้นฉบับเลย คือต้นเหตุก็คือแบบ จุดก็คือว่าน้องรู้ได้ไงว่าลายนี้คือลายหยีเพราะว่าหยีไม่ใช้ชื่อตัวเองไม่ใช้รูปตัวเองด้วย ถ่ายคู่กับน้องนิวด้วยนะไม่พลาดแน่นอนทุกคนถ้าเจอน้องในงานคือแบบว่ากะจะไปถ่ายด้วยอยู่แล้ว ใครจะพลาดล่ะครับ แล้วด้วยความบังเอิญก็คือแบบว่าน้องน้องก็แต่งเป็น A I O U ด้วยอะแล้วแบบเราก็แต่งเป็นผู้เล่น เฮ้ยแบบว่ามันตรงธีมกันมากเลยอะท่านผู้ชม